นี่เป็นปีที่ 10 ที่ฉันเป็นสายลับ
มาแล้วครับหัวหน้า
แล้วก็เป็นปีแรกที่ฝ้ายเป็นสายลับด้วยเหมือนกัน แต่องค์กรไม่ได้บอกตัวตนกับฉันให้ฝ้ายรู้ เขานึกว่าฉันเป็นคนของที่นี่
สั่งสอนไอ้เด็กใหม่มันรู้กฎของเราหน่อย ใครทีบกูวะ หัวหน้า ไปดิ
ดังนั้นเขาเลยเกลียดฉันมาก ฉันว่าเขาไม่ควรมาที่นี่
นี่แก๊งของพวกคุณมีสายลับ แล้วทีนี้คุณจะจัดการยังไงฮะ คุณหยก
ก็ถ้าคนที่รู้ความลับของพวกเรา เก็บไว้ก็คงไม่มีประโยชน์หรอกเนาะ
หัวหน้าใหญ่เป็นคนที่ฉลาดมาก
รู้ไหมที่นี่เขาส่งของกันยังไง กินเข้าไป กินดี
ของดีๆอย่างเงี้ยให้เธอกินได้ยังไง คายออกมาเดี๋ยวนี้ ไอ้บอส ของยิ่งมีน้อยๆอยู่ตำรวจก็มองเราอยู่ ถ้ารอบหน้าแกยังบังคับให้เธอกินนะ แกโดนฉันแน่
จริงนะครับหัวหน้าขอโทษทีครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะ
เอามานี่
เหมือนว่าพี่ฝ้ายจะรู้อะไรบางอย่าง
สักแก้วไหม
แล้ว เป็นไงบ้างอะธุรกิจพี่อะ ชน
ชน
พี่ฝ้าย นอกจากทำธุรกิจแล้วเรียนจบพี่อยากทำอะไรอีกอ่ะ
พี่ก็คงอยากจะเปิดร้านขายของเล็กๆข้างทางแบบว่ามีอะไรก็ขายอย่างนั้นแหละ
เอ้า แล้วทำไมแย่งสตรอเบอรี่หนูอ่ะ
ก็ไม่ได้เขียนชื่อไว้นี่ หมดแก้วดีกว่า
ดื่มไม่ไหวก็ไม่ต้องดื่มมั้ง
แค่นี้สบายมากฉันคอแข็งแล้ว
ฉันก็คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป หลังจากจบภารกิจ เขาก็ถูกจับได้
มาแล้ว
ฉันพาพี่ฝ้ายวิ่งไม่หยุด ณ เวลานี้ฉันแค่อยากจะพาเธอหนีออกไปจากตรงนี้ให้ได้
หยก เราจะทำยังไงกันต่อไปอะ
หยกเป็นหัวหน้าที่นี่หยกอยู่ที่เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกแต่พี่ฝ้ายรีบหนีไปนะ
เฮ้ย ฮะ เจอตัวสักทีนะดูซิคราวนี้จะหนีไปไหนล่ะ
หัวหน้ายก ผมอุตส่าห์ไว้ใจคุณแต่คุณกลับหักหลังผมไปช่วยอิทรยศเนี่ยนะ
พี่ฝ้ายหยกนับ1 ถึง 3พี่ฝ้ายรีบหนีไปให้ไกลที่สุดเลยนะหยกจะยื้อเวลาไว้ให้1 2 3
หยก พี่ขอโทษ
ไปเว้ย
ฉันเป็นตำรวจหมายเลข 86899 และหยกก็เป็นคู่หูของฉันตั้งแต่มหาลัย
ไปเลยนะ แม่ฉันยกบ้านหลังนี้ให้ฉันแล้วจำไว้ว่าคนอย่างฉันไม่เคยมีพี่สาวแบบแก
เมื่อกี้เธอใช้มือข้างไหนผลักพี่เธอ ระวังไว้ให้ดีนะว่ามันจะขาดออกไป
ในวันที่ฉันมืดมน เขาก็เป็นแสงสว่างที่นำทางฉันออกมา
ตอนนี้หยกหายตัวไป3 ปีแล้ว กาฝ้ายไปสืบค้นตัวหยกให้หน่อยนะ
รับทราบค่ะ ในที่สุดก็เจอเขาแล้ว ฉันว่า10 ปีที่เขาเป็นสายลับคงทรมานมาก ฉันพยายามหลีกเลี่ยงมาหลายรอบ เพื่อไม่อยากจะทำร้ายเขา
พี่ยังอยากได้อยู่ไหม?